สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีของมานำเสนออีกแล้ว
อะไร มีอะไรอีก
ของสำหรับ สายจอดทั้งหลาย
ฮาร์เลย์มันก็สายจอดทุกคนหรอปะ
ก็ตัวนี้ จะเป็นตัววัดโวลต์นะครับ นี่ฮะ ก็ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครขี่ออกฮาร์เลย์ จอดทั้งนั้น
พอดีเราเราเป็นสายจอดนะนะ <laughs> นานๆจะขี่สักที แต่ก่อนจะขี่แล้วก็ก่อนจะสตาร์ทอ่ะเราก็ควร ตรวจสอบแบตเตอรี่นิดนึงว่ามันมีมีไฟมีอะไรไหม จะได้ไม่แป๊กนะฮะ ก็ ที่รถ คิดว่าทุกคันนะนะฮาร์เลย์ฮะหรืออ่าบิ๊กไบค์รุ่นอื่นๆนะนะมันก็จะมีตัวชาร์จนะครับที่ที่ปลายมันเป็นแบบเนี้ย อ่าครับอยู่ที่รถเลยเราก็เอาตัวนี้ไปเสียบ แล้วก็วัดโวลต์ดูก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปเสียบให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม สำหรับ Street Bob ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะมันก็จะมีบอกเลยครับขั้วลบขั้วบวก อ่าฮะ เราก็เอาตรงนี้เสียบไปครับผม อ่าฮะ แล้วก็เปิดดูนะครับ อ่า อันนี้แบตเตอรี่ค่อนข้างเต็มนะครับผม ถ้าต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ ก็ไม่ควรสตาร์ทแล้วนะครับควรจะจะจะชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้ว อันนี้ก็โอเคดีครับผม และประโยชน์อีกอย่างของตัวนี้ก็คือมัน มันมันมี ยู เอส บี Charger ให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มันจะมีสายชุดนี้ฮะ ที่เราสามารถต่อไปเก็บตรงไหนก็ได้ฮะที่เราจะชาร์จโทรศัพท์เวลาเรา ออกเดินทางนะครับ จะเอาไปเก็บไว้ที่ตรงตรงบริเวณแฮนด์ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ไว้ในกระเป๋าก็ได้แล้วแต่เราครับผม ก็สะดวกดีครับอันนี้ ได้ประโยชน์ดี ราคาไม่แพงด้วย สามร้อยกว่าบาท นะ ส่วน ยู เอส บี Charger ก็ เป็นขนาด สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวฮะเร็วแน่นอน ในการชาร์จ ครับผม แต่วัสดุก็ไม่ไม่น่าจะกันน้ำเท่าไหร่นะ ควรจะถอดออกดีกว่าครับ เวลาเราติด เอาไว้ บริเวณแฮนด์หรืออะไรประมาณนี้ครับผม อ่านี่ฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าบางคันไม่ ไม่มีไอตัวเนี้ย เป็นปลั๊กสำหรับเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ฮะแล้วก็ซื้อมาใส่ได้ครับนี่ฮะ เส้นหนึ่ง น่าจะประมาณร้อยหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิด มีมีฟิวให้ด้วยครับผม กันผิดขั้วครับ ตรงนี้ก็เอาไปติดได้ครับรถทุกคันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นบิ๊กไบค์หรืออะไรรถ ซีซีน้อยๆก็ก็ติดได้เหมือนกันกรณีที่เราจอดไว้นานๆ แล้วเราก็ไปซื้ออตัว ตัวชาร์จนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันเลยครับก็เลือกเอา ตามงบประมาณที่มี โอเคครับผม ก็ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับผม เอาไว้ติดตามชมกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ